การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้น ไม่มีความเกี่ยวข้องทางวัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวยแล้วไง จะถูกจับได้ไหมเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่รู้เรื่องที่เราเป็นเจ้าสาวนะ จะให้วิ่งหนีเลยก็ น่าจะดูสงสัยเกินไป มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น คือ ทางออกจากเมืองมันไปทางไหนหรอคะ ถามแบบนี้หน้าด้านไปเปล่าวะเนี่ย ชักเครียดแล้ว
อ๋อ มุ่งหน้าออกจากป่าประมาณ10 นาทีจะเจอทางเดิน พอเจอทางเดินแล้วให้เดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านที่สอง และเดินต่อไปอีกจะเจอทางออกทางภูเขาทางทิศเหนือ แค่นี้แหละจ้ะ
บอกง่ายไปไหมอะ ที่บ้านไม่เคยสอนหรอคะว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะ ก็หวังว่าเธอจะไม่หลอกเราแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ โกยละโว้ย
ท่านดารา
ไว้ อ้าวสุครีพมาตั้งแต่เมื่อไหร่ดึทำข้าตกใจหมดเลย
ก็เมื่อกี้นี้เองเหรอครับ <coughs> กระผมอาจจะรบกวนเวลาของท่านนิดหน่อย ไม่ทราบว่าเห็นผู้หญิงผมสีฟ้าผ่านมาทางนี้บ้างไหมขอรับ
อืม ไม่เห็นจ้า
แล้วท่านยิ้มให้กระผมทำไมล่ะเนี่ย
แค่รู้สึกว่าวันนี้สุครีพน่ารักจังเลยนะ อะไรประมาณนั้นแหละ
ท่านดารา
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ก็มาตามที่พี่สาวบอกแล้วนี่นาทำไมไม่ถึงหลงได้ล่ะ คืนยังไม่ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้า มีหวังเจ้าลิงเท่าตามเราเจอแน่ พักแป๊บ อยากกลับบ้านไปต้มแมวแมวกินจังเลย แบบใส่ไข่ลวกด้วยนะ หืม อะ นั่นมันไม่ผิดแน่ แมวแมวแบบบิ๊กขับซะด้วย
เจ้าสุครีพใช้เวลานานเกินไปแล้ว ลองออกไปหาดูเองน่าจะดีกว่า เจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ คลาม เราจำได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากผมของนาย กลิ่นเหมือนกับบุปผาที่บานอยู่เหนือน้ำ มัน เรียกว่าดอกอะไรนะ อยู่ตรงนั้นเองเหรอ คิดว่าจะหนีข้าคนนี้พ้นอย่างนั้นเหรอ เจ้าคลามน้อยผู้โง่เขลา
สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้ายังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไป และก็ขอขอบคุณเจ้าของการ์ตูนที่อนุญาตให้เรานำการ์ตูนสนุกๆมาทำคลิปกันนะ สามารถไปกดติดตามผลงานได้ที่ทาง Facebook Twitter Instagram ข้างใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาซะแล้วอ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะในตอนต่อไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ <laughs>